อ่าเพื่อนเนี่ยเขาจะโอ๊ยเหนื่อยเอาไหนไหนไหนจอยลองเล่นเป็นเพื่อนเพราะยังไงก็ต้องเล่นอยู่แล้วแหละไม่ลองอ่ะเล่นเลยโอ๊ยเหนื่อยมึนอะไรอย่างเงี้ยแบบไอ้ซายอยู่แล้วก็เหนื่อยแล้วก็แบบเอ่อแบบเซ็งเซ็งกันอยู่ ไม่มีบทหรอกลูก
อ๋อเหรอคะ
เพราะว่าเพิ่งเขียน
บทใหม่บทใหม่
วางเลย
โอ้ยเหนื่อย
ว่าพวกห้าห้าหมื่นเอาก็อยู่ในห้องซ้อมเนี่ยแล้วก็แบบ
บ่นเหรอ
แบบนี้ซ้อมซ้อมเนี่ยโอ๊ยเหนื่อยมึนอะไรกันเนี่ย
โอ้ยเหนื่อย
มึน
มึน
อ่า เต๋าก็บอกมานั่งนี่สิมาจะนวดให้
มานั่งนี่สิเดี๋ยวนวดให้
อ่าคือคือได้ไอเดียไงที่แรกก็จะมากล่าวลาไงแต่พอเขาบอกเห็นเนี่ยมามามานั่งนี่จะนวดให้
มานั่งนี่มา
อ่าแล้วพอเขานั่งแล้วบอกโอ้โหจับโอ้ยคอแข็งเชียร์คงเครียดมากเนาะ
คอ แน่นเชียวโอ้ยคอ
คอแข็ง
คอแข็ง
คอแข็งอ่าคอแข็งเชียร์คงเหนื่อยนะตัวนี้ก็จะเป็น intro แล้วก็นวดเข้าไป
คอแข็งเชียวคงเหนื่อยน่าดูนะ
อ่าของอ่า
จะจะมันแรงขนาดนั้น
เบาๆเลยลูกเราเราเราต้อง gentle เพราะว่าเดี๋ยวเสียงเพลงเราจะได้ gentle นะ
ครับ
เราก็ไม่ต้องรีบโอ้ยคอเอ่อคอแข็งชา
ไม่เสียไหม
อ่าแล้วก็หนูก็ฟัง intro ไปเรื่อยๆ อ่า อ่าแล้วก็ค่อยๆเข้าร้องอ่านวดเข้าไปเรื่อยๆตรงนี้นวดเข้าไปเรื่อยๆนวดเข้าไปเรื่อย
นวดเรื่อยๆ หน้า
อ่านวดนวดจริงๆตรงนี้นวดจริงๆอ่า
อุ้ยเลยแล้วมั้ง
อย่าอย่าอย่าเพิ่งไปมองอื่นละนวดเขา อ้าวมันเข้าแล้วนี่
เข้าแล้วครับใช่
พี่นายกดให้น้องทีสิ อ่าตัวนี้นวดไปก่อน อ่ามองเขาโฟกัสอยู่ที่เขา อ่า เราบอกเขาว่า
พักตรงนี้ดีกว่า
อ่า อ่าแล้วเอามือเขาขึ้นมานวด
คลายหายเหนื่อย
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา อ่า
สายลมไหว
จอยหลับตาด้วยนะลูก
โชย
relax
พักนี้ไกลอยู
ไม่อยู่ไม่ต้องรู้ต้องเดินอีกไกลเท่าไหร่
่ รู้ต้องเดินอีกไกลเท่าไร มีเรื่องราวมากมาย ที่ยังคอยให้เราเข้าไป พบ
เอาค่อยๆวางแล้วไปอีกคนหนึ่ง
เจอ
อ่า
มี
หนึ่ง
มีร่มเงาให้นอนสบายหายเหนื่อย
ที
ฝันแรงแสงแดดไม่ร้อน
มีไฟ
มีฟ้าไว้ห่มนอนและรักแท้จริงใจ
ฟ้าเอาไว้ห่มนอน พักตรงนี้
พัก ตรงนี้ด
ดีกว่า
ีกว่า หยุดเลิกนานกับความสับสน วุ่นวาย นอนเถอะนอนให้สบาย ตื่นขึ้นมาแล้วเดินต่อไป ตามทาง ตื่นขึ้นมาแล้วแรงกลับคืนยืนแล้วเดินต่อไป ตามทาง
ต้องร้องให้จบอยู่ที่คน โนโนโนร้องให้จบอยู่ที่คน แล้วเห็นเขาหลับคลอก็ยินเสียง ฮ่าแล้วหนูก็ค่อยเดินฮ่าไปลากกระเป๋าฮ่าโอเค อ่าเพราะนั้นไม่ต้องรีบอ่า โอเค โอเค